สบายดียามเศร้าทำผู้สมเศร้านมือนี้หนุ่มว่าจลุกทงสีผ้าทำผู้สมมาถ่ายน้ำอ่างคบเนาะคบที่หนุ่มว่าใจลุกทงได้มาเลี้ยงไว้แต่พอดีครบหนึ่งเดือนแล้วหนึ่งเดือนปลายน,นหนึ่งก,กบกระโบลายซนะื้อคบตัวใหญ่มาเลยคบเจ็ดโล น้ำมันก็ซึบๆแล้วมีกินเหม็นๆเนี่ยกะสิทายกะสิทอดทอแป๊บตัวหน่อ,อ,อกนอ่ให้น้ำมันไหลลงให้หนานเลยหายนานก็นี่ขึ้นกีนนอนหน้าถึนทันซอบมาสุดท้ายนั้นน้ำกันก็เสียมาจากน้องสะ ตักเอาจากน้องสะนะั้นหยางมาใส่กระสีบดใส่ลายลาประมาณสี่ห้าขุกเนาะมันจึงบรได้ตักลายเวลาเปลี่ยนเมือนะอ่ะพามาเบิง่งกุ๊บปนิภูษุซุ่มกุบมันอยู่ในใส่พาพูษุซุมเบ,บ,บ,บมิ่งกุบอาหลบกเบิ่งกุ๊บมุดหน้าล้วตัวนะ่ะ อนี่ตัวนี้้ยนี่ๆๆ้าสมบงกุบก่อนลงลงอมีสายบ่มี อันงนี้ดีตีนหนุตัวนี้โอ้สองสามนกะชงสามนี่ดิมีกันมีกันสองกันใหญ่ตี่ยเลยเนาะนี่สามเลยคืออู้หงน้มแล้ว <c ười> บจุดสำคัญน,น,นี่กับน,น,นี่แค่รำดึงสีเบ่งอยู่ไหมพี่ไม่ตัวนี้จะเป็นเฮือนไงของมันเลยไม่สองเพน อยู่แผ่นนี้เนาะหนึ่งสองสามอุย้ยมือเดียวดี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 สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สมารถเห็นประมาณสิบสามตัวฮี่เ็นบุกสุดอาลงไปเนี่เอาลงเลยเอ้ยถ่ายหน้มามัน เดี๋ยวจะถ่ายน้ำให้ดึงท่อนี่ก่อนเนาะแต่นี่หน่อยนึงอีกเลยทุ่งเลยอือม,มือเดียวจือ่อืดินทอเนี่ยที่มันจะไหลอ่ะพี่ดินอทอดโหตัวน,นี้จไหลลงให้หน้า น้มามันกเกิดงานอยู่แต่ว่าห้าโอ้โห,โหลุกน้ำกบอยากไหวห้าก็งามารี สังสีอามาัดงูโถเนาะยันเวลากลางคืนงูยังมามาริบเข้ามานี่ยันงูเข้าไปอ้างกรุ๊บก็เลยว่าเอาแผ่นสังกะสีนี่ยง่อัดงูโถไว เรียองไม่เพราะได้แง่งตัวลวงบุลายลเรี้ยงถุดลองมึงข้างธมิตกับแผนต่อไปจังสีขยายะน่าจะเป็นปีหนาสีขยายอ่างออกมาหรือว่าถ้าิตได้ตามแผนสิบผสมพันเอาเองเลยละ่ะถาติดตามามึงนำการผสมมันม้วนจุดทวงสีได้บอก นั่นมันกะไรลงในอถน้อโถ่ันี้มัาก็ว่างม่นก็สูงนี่มันก็บบทสมานลายคอไม่แต่เข่าไปเอาถ่วยนีตักักใส่มอเลยกรไรรือทักวีออกมันกับบลายมานได้น้อย่างกิงกันอาจะเรือประมาณขุ่หน่งทั้งสีน้ เปลี่ยนน้ำแล้วล่ะผู้ชมกุปกำลังลงมากินว่าอาหาร ลงมาบวชเนาะลงมาส่วนใดส่วนหนึ่งเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเย็นประมาณสิบตัวเดี๋ยวลงมาอีกแล้ว โบโบได้เข้าใกล้เนาะเพราะมันมันก็อยากลักเนี่ยเอาซูมา กินเบตเเซบหลายเน่กบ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 บอทดลองผสมเอ้ พอนี่รวมรวมมึงเดินใส่เงินอยู่เท่าไรสื่อเงินแสนเจ็ดสิบห้าซื้อผับบัตรมาปุ๊บอันนี้นทั้งอันนาปูน้องอลไรคะ่ะตัวปุ๊กเทิงต่างข้างน้ำปุ๊จื่อว่าน่าจะสี่สิบพันกกาแสดงว่าสองแสน เท่าไรแสนเจ็ดสิบห้าสองแสนสิบหา้าน้อสื่อเงียงเงียงนี่สูงแม่เศร้าเนาะถ้าสูงได้กว่านี้จะดีกว่าทวายย่ามันไปเนาะอันนี้หนุ่มจะลุกถุยงยังคึดว่าจะหามาต่อสิถ้ามีเงียงประมาณเมตรห้าสิบ หรือสองเมตรน่าจะโอเคกว่านี้ยังกรบไว้อยู่นะพอได้เงเงแล้วนอนให้นอนน,น,อน,นากลางคืนก็ได้ยินแต่เสียงที่ิ่นจบจกจบ,จบ,จบแก็บบรรยากาศนามเ้าผู้ชมขาวหน้ากั อันอยูได้สามเดือนเลยดิบางบอลกับซองเดือนปลายขานาหยอดมันได้สามเดือนนะหนุ่มเจ้ลูกท่งกับตัดมือวันเสาร์กี่นิ้อนี่แมนมือวัน,ว,นวันผุดเนาะสามเสาร์ทิดจันขานผุด ผู้ที่หามือไปผู้ชมสิพาไปเบิ่งเข่าหน้าที่ตัดหามือมันจะเป็นเนี่ยอะไรเบิ่งเข่าน้ำกันเนาะนี่มันจะลุกทงก็อยู่ทงไฮทงหน้าถ่ายกับไ้กับหน้านาะบนหน้าคืนหน้าหยาจะปรุงหลายตัวนี้มันเป็นไฮตะก้านะสองอันเนี่ยดำกับมาจอดกันซะ นอนหน้ากับลูกสาวเนาะปกติกับท้าพ่อเพิ่นนอนวันธรรมดาข้าพเจ้ากับไปเฮดเวียกน้ำเนี่ยจันถึงสุขเพิ่เ,เข้าไปงามโคว,โควิดก็เลยม,มานอนหน้ากับลูกสาวอันนี้กับัดคือกันหน้าหย่อนอหลมันบ่อยากงามอะไรก็มันเป็นการทดลองนอะผู้ชม ก็อย่นข้ออยู่ว่าตัดแล้วมันเพิ่มผลผลิตกันสิเบิงตัวจริงต้นนี้ตัดก็อยากสูงเนี่ยหง่าก็ยังขึ้นมากขึ้เก่าเด้หน้าให้นี่ล่ละที่หนุม่มจริทงตัดมือวันเสาร์เนาะห้ามือมันก็นขึ้นยาวเติมเลยมึงเทกมึงโอ้สาวสิ้นได้ ต้ต้นขึ้นหอดเสาซิ้นมาได้หามือพ้นกระตุกใส่ยุงคืนกับเฮงช่วงนี้พ้นกะทิมส่วงมาเป็นถิดปลายแล้วหากรมาตุกเมื่อคืนนี่เนาะตุกกับแบบลิ่นๆนี้ๆน้ำหมาลายน้ำที่เห็นนีก็ดูดใส่น้ำใส่จักดูดน้ำดูดขึ้นมาติดนฝายพูกบอรถด,ดจักรจนจะเป็นฝาย มีท่ออันท่อดูดน้ำเนะี่ตัวนี้ก็นนะ่าตัดคือกันตัวนี้ตัดได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนผู้ชมแต่ว่าบริท่ายก่อนตัดให้เมิง่งตัดแต่ประมาณหนึ่งเดือนมันก็ขึ้นดีอยู่ ขึ้นแต่ว่าหญ้าก็มีส่วนขึ้นคือกันเลยคผู้ชมฝึกน้ำกันกะมันจะลูกท่งบกกุกล้าตัดสั่นลายเนาะเพราะว่าเขาห้องมันก็นใหญ่เตอะยเลยช่วงนั้นตัดประมาณสองเดือนเขาประมาณสองเดือนปลายเนาะแต่ว่าหน้าให้นี่คุบซามเดือนพอดีเลยหนี่หญ้าก,ก็ะเกะ กระเจี๊ยบทัดสั้นๆนี่กมันกันยังบม่ได้ดูดน้ำม,มาปนานนั้นเลยเนาะเห็นมันขึ้นเลยสิดูดน้ำใสเมื่อานก่อนสิดูดน้ำม,มาคุมยาเลยเข่าขึ้นเลยน,นีหน้าดำ ให้ลุ่มตัวแดงๆตัวนะน้ำถ่วมกับบุเป็นยังเนาะน้ำถ่วมมันก็ลงน่ะถั่วหนึ่งคืนคืนปลายไอ้นี่มันแบบหวานแบบหวานกล้าเลยผระสหมันจะลงุ่มกับลองผิดลองถือไปเรื่อยๆหวานปลาเลยเน้ยคาดแบบกล้านนี้หละแต่สีหวานปลาเลยมันเป็นนาเข่ากำาามีคนให้พันมาแล้วล่ะก็ลองมาหวาน ส่วนนั้นเป็นส่วนที่ว่าดำนาแล้วเ,เลยผู้ดีวานทดลองเลยว่ามันสิได้กินบ่หรือมันสิงามเนี่ยเลยก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วเทื่อนึงแต่เดี๋ยวนี้มันบ่มีน้ำเนาะอ่ะก็สิขอจบคลิปนี้ไว้สำนี้เด้อผู้ชมเดลยหนุม่มจะถูกทุ่งกับ่มีหยังเนาะมีแต่ถ่ายทวงให้ท่งหน้า่ายกรุ๊ไปซั่น พบพ่อกันใหม่คลิปหนาเด้อผู้ชมเด้อขอบใจที่หับชมเด้อฝากกดติดตามเป็นกำลังใจหนุ่มั่นใจลูกทุ่งเลยเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งจังบวะพลาดทุกคลิปเนาะพบพ่อกันใหม่บายบาย